อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะอดะฮ์ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ซีรีส์ฮาลาลฮารอมในอิสลามนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของอาหารอีกเช่นเดิมเหมือนเช่น อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันไปถึงในเรื่องของอาหารที่ถูกห้ามนะครับที่มีตัวบทระบุไว้ในอัลกุรอานนะครับก็จะมีซากสัตว์มีสุกรหมูหรือว่าเลือดที่มันไหลออกมานะครับแล้วก็สัตว์ที่ไม่ได้ถูกเชือดโดยกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ พี่น้องครับในเรื่องของสิ่งที่เป็นสิ่งที่ฮาลาลและสิ่งที่ฮารอมเนี่ยนะครับ โดยพื้นฐานเดิมของมันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่อนุญาตให้กระทำนะฮะ อาหารพื้นฐานเดิมของมันนั้นเป็นสิ่งที่อนุญาตให้กินได้ยกเว้นว่าจะมีหลักฐานมาห้าม ทีนี้บรรดานักวิชาการใช้หลักฐานอะไรใน การออกบทบัญญัติต่างๆของศาสนานะครับ หนึ่งก็คือ อัลกุรอานตัวบทจากอัลกุรอานจะเป็นหลักฐานแรกนะครับในการที่จะบ่งบอกว่าสิ่งนี้อนุญาตหรือว่าสิ่งนี้ไม่อนุญาตนะครับ หลักฐานอย่างที่สองนั้นก็คือตัวบทจากอันหะดีษหะดีษที่ซอฮีฮ์หะดีษที่มีสายรายงานที่ถูกต้องนะครับอย่างที่สามคืออิจมะ คือมติเอกฉันท์ของบรรดานักวิชาการในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ และอย่างที่สี่อ่านั่นก็คือในเรื่องของการกิยาสกิยาสคือการเปรียบเทียบสิ่งที่ไม่มีอยู่ในตัวบทแต่ว่ามันมีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่มีอยู่ในตัวบทนะครับ สี่หลักนี้เป็นสิ่งที่บรรดานักวิชาการนั้นเห็นพ้องต้องกันในการที่จะนำมากำหนดบทบัญญัติต่างๆของศาสนานะครับ ในเรื่องของอาหารนะครับ นอกจากตัวบทจากอัลกุรอานแล้วนะครับที่มีพูดไปเมื่อ อี พี ก่อนก็จะมีอย่างอื่นที่ถูกระบุไว้ในตัวบทอัลหะดีษนะครับวันนี้เรามาดูกันว่า นอกจากที่อยู่ในอัลกุรอานแล้วเนี่ยนะครับในอัลหะดีษมีระบุอะไรไว้บ้างที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามรับประทานนะครับอย่างแรกเลยนะครับโดยหลักฐานจากหะดีษเนี่ยจะมีหลักฐานสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือหลักฐานอุมูมหลักฐานที่พูดโดยรวมทั่วไปนะครับกับหลักฐานที่คอสก็คือเจาะจงเลยว่าเป็นสัตว์ชนิดนี้นะอาหารชนิดนี้ที่ไม่อนุญาตให้กระทำ ไม่อนุญาตให้รับประทานนะครับ อย่างแรกเลยนั่นก็คือ สัตว์ที่มีเขี้ยวอ่าสัตว์ที่มีเขี้ยวที่ใช้เขี้ยวในการล่าเหยื่อนะครับ โดยสัตว์ที่มีเขี้ยวเนี่ยเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดานักวิชาการทั้งสี่มัซฮับเลยทั้งมัซฮับฮานาฟี มาลิกีชาฟีอีและก็ฮัมบาลีมีมติเอกฉันท์ว่าสัตว์ที่มีเขี้ยวนะครับไม่อนุญาตให้รับประทาน โดยตัวบทจากหะดีษนะครับจากท่านอบีฮุรอยเราะห์และจากบรรดาซอฮาบะห์อีกหลายท่านไม่ว่าจะเป็นท่านอบีซะลาบะห์ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนะครับโดยกล่าวว่ากุลลุซีนาบินมินัสมินัสซิบะฮารอมนะครับ เลขตัวบทหนึ่งอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันอักลิกุลลิซีนาบินมินัสซิบะ นะครับก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ห้ามรับประทาน สัตว์ทุกชนิดที่มีเขี้ยวนะครับจากบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายหรือว่าสัตว์ที่ล่าเหยื่อมีอะไรบ้างเสือ สิงโต สุนัขแมวลิงอ่าพวกต่างๆเหล่านี้มีเขี้ยวทั้งหมดเขี้ยวคืออะไรครับก็คือที่มันมีเขี้ยวงอกออกมานะเหมือนกับเขี้ยวสุนัขหรือว่าเขี้ยวของสิงโตส่วนอ่าที่มีฟัน ฟันคมเนี่ยไม่ใช่นะครับฟันแหลมๆอย่างเช่นฉลามเนี่ยไม่ใช่นะครับ อ่าอันนี้คือหนึ่งนะครับ อย่างที่สอง นะครับที่ถูกระบุห้ามไว้นั่นก็คือนก นกนะครับ นกที่ใช้กรงเล็บในการจับเหยื่อนะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นมติเอกฉันท์ของนักวิชาการทั้งสี่มัซฮับเลยนะครับว่านกที่ใช้กรงเล็บของมันจับเหยื่อเนี่ยนะครับไม่อนุญาตที่จะให้รับประทาน โดยมีตัวบทหะดีษจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันกุลลิซีนาบินมินัสซิบะวะอันกุลลิซีมิคลับมินัตฏอยร และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่าน ห้ามนะครับ กินทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มีเขี้ยวจากสัตว์ป่าและนกทุกชนิดที่ใช้กรงเล็บในการจับเหยื่ออย่างเช่นอะไรบ้างเหยี่ยว อินทรีนกฮูกนกเค้าแมวหรือว่านกอะไรก็ตามทุกๆชนิดที่เวลามันจะหาเหยื่อเนี่ยมันจะใช้บินโฉบลงมาแล้วก็ใช้กรงเล็บในการจับเหยื่อนะครับส่วนนกที่กินอาหารภาคพื้นดินอย่างเช่นนกพิราบนะ หรือว่าอาสัตว์ปีกและกันสัตว์ปีกไก่อ่าไก่ก็มีกรงเล็บใช่ไหมแต่มันไม่ได้ใช้กรงเล็บจับเหยื่อมันใช้ปากจิกนะเพราะงั้นนกที่ใช้กรงเล็บจับเหยื่อถือว่าไม่อนุญาตที่จะให้รับประทานนะครับ ต่อมา นั่นก็คือ เนื้อลา อิสลาม ไม่ได้ห้ามในการที่จะกินหมูอย่างเดียว นะ สัตว์ที่ถูกระบุอย่างเจาะจงเลยนั่นก็คือลา ลาไม่อนุญาตให้กินนะครับ โดยมติเอกฉันท์ของทั้งสี่มัซฮับเลยนะครับ มีหลักฐานจากท่านอบีซะลาบะห์นะครับและว่าฮารอมะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลุฮูมันฮุมรินอะฮลียะห์ ท่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ห้ามเนื้อลา นะครับและจากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าลัมมาฟะตะฮะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอยบัรนะครับ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ในช่วงสงครามคอยบัรนะครับ อัศบนาฮุมรอนคอริจันมินันกอรียะก็เราก็ได้ลาจาก หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะจากตำบลหนึ่งมานะครับ ฟะตอบัคนามินฮาและเราก็ได้ ทำอาหารจากเนื้อลาอันนั้นน่ะ ฟะนาดามุนาดีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอท่านนบีเห็นท่านรอซูลก็ได้เรียกเรามาแล้วก็กล่าวว่า อัลลาอินนัลลอฮะวะรอซูละฮูยันฮานิกุมอันฮาแท้จริงอัลลอฮ์และรอซูล ของเนี่ยได้ห้ามพวกเจ้าจากสิ่งนั้นนะ และอีกหะดีษหนึ่งนะครับ จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรอินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันกุลลิลุฮูมินฮุมรินอะฮลียะห์นะครับแล้วก็จะมีหะดีษหนึ่งนะครับรวมไปถึงเนื้อล่อด้วยอันบักเนื้อล่อล่อก็คือ อาสัตว์ที่เกิดมาจากการผสมพันธุ์ระหว่างม้ากับลาอ่าออกมาเป็นล่อนะในสงครามคอยบัตเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ทำการเชือด นะฮะก็ได้ทำการเชือดม้าอ่าเชือดลาแล้วก็ล่ออ่าแล้วก็มานะครับท่านนบีเนี่ยได้ห้ามลา อ่าแล้วก็ล่อ แต่ท่านอนุญาตให้กินเนื้อม้าได้อ่าอ่าอันนี้นะครับสัตว์สามชนิดเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความคล้ายกันนะครับ ม้าอนุญาตส่วนล่อกับลาเนี่ยไม่อนุญาตที่จะให้รับประทาน ทีนี้พูดถึง ลาแล้วก็มาล่อแล้วมันก็จะมีนมอ่านมนมเนี่ยเราดูเลยนมของสัตว์ที่ศาสนาอนุญาตให้กินเนื้อของมันได้นะครับนมก็อนุญาตที่จะให้กิน นะ ส่วนนมของสัตว์ชนิดที่ ศาสนาไม่อนุญาตให้กินเนื้อของมันเนี่ยน้ำนมของมันก็ไม่อนุญาตให้กินนะดังนั้นน้ำนมวัวเรากินได้ไหมกินได้เพราะว่าศาสนาอนุญาตให้กินวัว ส่วน นมลานมแพะนมแกะกินได้ไหมกินได้เพราะศาสนาอนุญาตให้กินเนื้อของมัน ส่วนลากับล่อ นะครับศาสนาไม่อนุญาตให้กินเนื้อก็ห้ามที่จะกินนมของมันด้วย ต่อมาที่มีตัวบทระบุอย่างชัดเจนนั่นก็คืออัสซะละบะ สุนัขจิ้งจอก อ่า นะฮะจากท่านอบีซะละบะอันกุชัยนีนะครับกล่าวว่านะฮะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลอักลิกุลิซินาบินมินัสซิบะก็เหมือนกันสุนัขจิ้งจอกมันก็จะมีเขี้ยวนะครับ อันนั้นก็คือสัตว์ที่ต่อมานะครับก็คือสัตว์ที่ศาสนานั้น ห้ามฆ่า สัตว์ชนิดไหนก็ตามที่ศาสนาห้ามฆ่านั้นก็ไม่อนุญาตที่จะให้กินเนื้อของมันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ สัตว์ที่ศาสนาห้ามฆ่าหนึ่งคือกบ กบนะครับ มีหะดีษจากท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุอุสมานเล่าว่า มีหมออยู่คนหนึ่งเนี่ยมีแพทย์แพทย์อยู่คนหนึ่งเนี่ยมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหลังจากนั้นแพทย์ก็ได้ถามท่านนบีว่า จะเอากบเนี่ยมาทำยาได้ไหม อันดิฟไดยะจะอาลูฮาฟีดะวาย ก็จะเอากบเนี่ยมาเป็นส่วนผสมของยาได้ไหมอ่าบางคน นะอย่าง บางคนเนี่ยชอบอ่าทำไอ้นู่นเป็นยากบเป็นยาหรือว่าอะไรอุ้งตีนหมีเป็นยาอ่าหมีนี่กินได้ไหมครับ หมี มีเขี้ยวอ่าหมีเป็นสัตว์ที่มีเขี้ยวก็กินไม่ได้นะอ่านี้กบ หมอคนนี้ถามนบีว่ากบเนี่ยจะเอามาทำยาได้ไหม แต่ว่าท่านนบีกล่าวว่าฟะนะฮาฮุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันกัตลิฮา ท่านนบีเนี่ยได้ห้ามที่จะฆ่ากบ ห้ามฆ่ากบดังนั้นกบกินไม่ได้นะครับ บางคนไปเจอกบ อ่ะทีนี้กบและลูกออสกินได้ไหม ห่อหมกฮวก อ่าห่อหมกฮวก ลูกออสก็เป็นลูกของกบก็กินไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ก็รวมไปถึงสัตว์ที่เป็นชนิดเดียวกับกบด้วยนะครับที่ รูปร่างลักษณะเดียวกับกบนะไม่ว่าจะเป็นคางคกอึ่งอ่างเขียดตะปาดอะไรทุกอย่างรวม สัตว์ที่มีลักษณะเดียวกับกบเนี่ยก็ไม่อนุญาตที่จะให้กินด้วยและไม่อนุญาตให้ฆ่าด้วยนะครับ ต่อมาสัตว์ชนิดไหนบ้างที่ไม่อนุญาตให้ฆ่า มด ผึ้ง นกหัวขวาน แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งก็เป็นนกอัสสุรอด จากท่านอับดุลลาฮิอิบนุอับบาสกล่าวว่าอินนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันกัตลิอัรบะอิมินัดดะวาบ แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ห้ามฆ่าสี่อย่างจากสัตว์ บนหน้าแผ่นดินเนี่ยห้ามฆ่าสี่อย่างในตัวบทหะดีษนี้นะ หนึ่งคืออันนัมละมด มดห้ามฆ่า วันนะฮละ วันนะฮละก็คือผึ้งห้ามฆ่า น้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยกินได้นะครับ น้ำผึ้งของมันเนี่ยมีตัวบทจากอัลกุรอานจากหะดีษว่าเป็นยานะน้ำผึ้งกินได้แต่ว่าตัวผึ้งกินไม่ได้นะครับ วันฮุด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 ก็คือนกหัวขวานนะฮะนกหัวขวานเคยเคยเห็นบ้าง นกที่เอาปากเจาะต้นไม้จนเป็นโพรง นกหัวขวานไม่อนุญาตให้กินวัดสุรสแล้วก็นกสุรสนกสุรสเนี่ยก็จะเป็นนกที่ คล้ายๆกันกับนก แก้วนะฮะ เป็นนกชนิดหนึ่งที่ตัวเล็กๆปากใหญ่ๆคล้ายๆกับอะไรนกหงส์หยกอ่ะ อ่า อ่ะ เพราะบางทีนกบางชนิดไม่ได้มีอยู่ อ่ะ จะเป็นนกที่ลำท้องเนี่ยมันเป็นสีเงินแต่ว่าเราไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะเป็นที่คนทั่วไปมันไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะครับสี่ชนิดนี้ห้ามฆ่าสิ่งไหนที่ ศาสนาห้ามฆ่าก็ห้ามที่จะกินมันด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสัตว์ที่ห้ามฆ่าต่อมา <coughs> สัตว์ที่ อนุญาตให้ฆ่าหรือว่ามีหะดีษสั่งใช้ให้ฆ่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอาจาก หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคอมซุนมินัดดะวาบ กุลลุฮาฟาซิกุนยุกตันนะฟินฮิลละ ก็คือห้าชนิดที่ อนุญาตให้ฆ่ามันนะและไม่เป็นบาปด้วยมีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งอัลกัลบุลอากูรสุนัขดุร้ายอ่าหมาดุหมาที่ไล่กัดคนเข้าไปทั่วเนี่ยนะครับอันนี้อนุญาต ให้ฆ่าได้นะครับแต่ ตอนนี้เราอยู่ประเทศต้องดูดีๆมีกฎหมายคุ้มครองนะครับอาจจะเสียเงินหลายบาทนะครับแต่ว่าไว้สัตว์อะไรก็ตามที่มีหะดีษมีตัวบทสั่งใช้ให้ฆ่าเราห้ามกินกินไม่ได้นะครับ ต่อมา วัลอักรอบอัลอักรอบก็คือแมงป่องอ่าแมงป่อง เจอเมนูแมงป่องทอด นะครับ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยบางร้านอาหารมีแมงป่องทอดอ่ะกินไม่ได้นะครับ ต่อมา วันกุรอบกุรอบก็คืออีกา นกอีกาอีกานะครับกินไม่ได้ วัลฮิดะฮิดะก็คือเหยี่ยว วันฟะรอฟะรอก็คือหนูนะครับหนูกินไม่ได้นะครับ อีกอย่างเพราะหนูเนี่ยอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสกปรกหนูเป็นพาหะนำโรคอะไรนะวัณโรค อันเนี้ยสัตว์ห้าชนิดเนี่ยที่ สั่งใช้ให้ฆ่าก็ไม่อนุญาตที่จะให้กินมันด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอีกหะดีษหนึ่งนะครับก็จะมี อีกหะดีษนี้เพิ่มงูไปเข้าไปด้วยนะครับงู งูเนี่ยอนุญาตให้ฆ่านะเจอแล้วฆ่าเมียดีษบอกงู นะฮะถ้าเจอนะฮะ ให้ไล่ไปไล่ไปก่อน สามวันนะแต่ไม่ต้องรอบางทีไม่ต้องรอก็ได้บางทีเจองูพิษเนี่ยก็ฆ่าได้เลยนะครับงูอนุญาตให้ฆ่าก็ไม่อนุญาตที่จะให้กินมันด้วยนะครับ เพราะงั้นเจอ งูเห่าผัดเผ็ด นะ เคยบางคนบอกกินแล้วโอ้มันร้อนรุ่มหรือว่า อะไรนะ งูย่าง งูงูสิงที่เขาชอบกินกันบางคนเขาบอกเนื้ออร่อยนะอันนี้กินไม่ได้นะครับอนุไม่อนุญาตที่จะกินต่อมา สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ อนุญาตให้ฆ่าได้ก็คือจิ้งจกนะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัมรอฮาบินกอตลินเอาซาบ นะครับนบีสั่งใช้ให้ฆ่าจิ้งจกจิ้งจกนี่รวมไปถึงตุ๊กแกด้วยนะอ่า ตุ๊กแกก็คือจิ้งจกตัวใหญ่จิ้งจกตุ๊กแกไม่อนุญาตที่จะให้รับประทาน มัน นะ ทีนี้กาจิ้งจกเนี่ยบางที ถ้าอยู่ในบ้านนะนะอยู่ในบ้านนะ เราฆ่ามันได้แต่ไม่ต้องไปล่าโอ้โหเจอจิ้งจกไปล่าเลยในป่าจิ้งจกอยู่ไหนจิ้งจกอยู่ไหนไม่ต้องนะครับทีนี้ ถ้าใครสัตว์ทั้งหมดทุกชนิดที่นบีสั่งใช้ให้ฆ่าเนี่ย ให้ทำให้มันทรมานน้อยที่สุด โดยมีหะดีษบุคคลใดก็ตามที่ ตีจิ้งจกตายในครั้งแรกเนี่ยสำหรับเขาจะได้รับผลบุญเท่านั้นเท่านี้เท่านี้นะ ส่วนถ้าตีตายในครั้งที่สองเนี่ยก็จะได้รับผลบุญน้อยลงมาน้อยลงมานะครับ แล้วก็ถ้าตีครั้งที่สามก็จะได้รับน้อยลงมาอีกนะครับดังนั้น ถ้าใครจะ ตีจิ้งจกทำตีทีเดียวให้ตายไปเลยนะครับอันนี้ อันนี้คือสัตว์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสั่งใช้ให้ฆ่าซึ่งก็เราก็ไม่อนุญาตที่จะให้รับประทานมันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับใน อี พี นี้เราก็รู้กันไปนะครับหนึ่งสัตว์ที่มีเขี้ยวนะครับทุกอย่างที่มีเขี้ยวไม่อนุญาตให้กิน นกที่ใช้กรงเล็บในการจับเหยื่อไม่อนุญาตให้กินนะครับแล้วก็สามอะไรเนื้อลาอ่าเนื้อลาเนื้อล่อนะครับ ต่อมา สัตว์ที่ห้ามฆ่านะครับแล้วก็สัตว์ที่ อนุญาตให้ฆ่าได้นะครับ ใน อี พี ต่อไปจะพบกับเรื่องราวอะไรต่อนะครับก็ ติดให้พี่น้องลบติดตามกันนะครับ อี พี นี้พบกันเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์